มหากาพย์ฉ้อโกงประกันชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เรื่องเหลือเชื่อซับซ้อนยิ่งกว่านิยาย จากรายการโหนกระแสสู่สลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์เรื่องราวจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วันนี้เรามีเรื่องที่แบบเออซับซ้อนมากๆ มาคุยกันครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการฉ้อโกงประกันชีวิตยังไงล่ะครับ ที่มันเป็นข่าวอยู่ ระวังล่ะ อย่าเข้าไปเป็นเหยื่อคนพวกนี้เด็ดขาด ใช่แล้วมูลค่าสูงมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เรียกว่าผ่านกรมธรรม์เอ่อห้าสิบฉบับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ แถมยังพัวพันเรื่องในครอบครัวอีก ความขัดแย้ง แล้วก็ยังมีข้อหาพยายามฆ่าตามมาอีกเป็นพรวน ใช่แล้ว ข้อมูลที่ลุงจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือ ข่าวที่รวบรวมมาจากแหล่งข่าวหลายๆแหล่งที่เขาตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเราไปควักตรงโน้นนิดควักตรงนี้มาหน่อย ใช่แล้ว ลุงจะพยายามคลี่คลายปมเหล่านี้ให้ดู ว่าข้อกล่าวหาข้อโต้แย้งของแต่ละฝั่งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันขัดแย้งกันตรงไหนมุมไหน ใช่แล้วครับ เอาให้เห็นภาพชัดที่สุดเท่าที่ข้อมูลมีตอนนี้เลยนะครับ อ่า อยากรู้แล้วสิ เริ่มจากฝั่งผู้ถูกกล่าวหาก่อนเลย คุณโต้งกับคุณอุเป็นสามีภรรยากัน อ่า แล้วเขาเล่าว่ายังไงบ้างใช่ไหม คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อของญาติญาติของเขาเอง คุณพัชรี เอ้ยไม่ใช่ คุณวัชรี คุณพิมพันธ์ คุณถากร โอ้โห ญาติกันเองเลยนะเนี่ย ใช่แล้วครับ เรื่องมันเริ่มจากที่ว่าคุณโต้งกับคุณอุเนี่ย เขาเคยมีคดีเรื่องเงินกู้ จนต้องติดคุกไปก่อน ก็ทำธุรกิจกับพิมพันธ์กับถากรนั่นแหละครับ ใช่แล้วครับ แล้วพอพ้นโทษออกมา คุณวัชรี ซึ่งก็เป็นญาติแล้วก็เคยทำธุรกิจเงินกู้เหมือนกัน เขาก็เข้ามาช่วยเหลือ อ๋อ มีการเห็นอกเห็นใจกัน เป็นญาติที่ดีมาก แต่เดี๋ยวก่อน มันกลายเป็นว่า หลังจากนั้นไม่นาน คุณโต้งก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ อ้าว ทำไมถึงขับรถไม่ระวังอย่างนี้คุณโต้ง ใช่แล้ว ซึ่งคุณโต้งกับคุณอุ๊ก็รู้สึกสงสัยและก็ผิดสังเกตแบบมากๆเลย จนสงสัยว่าตอนหลังมานั่งย้อนเหตุการณ์ดู เฮ้ย มันน่าจะเป็นการจัดฉากเพื่อจะฆ่าคุณโต้งนี่ว่า ตอนนั้นไปกินอาหารแล้วเนี่ย ไอ้บอยเนี่ยที่ไปด้วยกันเนี่ย มันสั่งอาหารสั่งเสร็จปุ๊บจ่ายทีละอย่างจ่ายทีละอย่างเหมือนมันจะรีบเคลียร์เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา เออ แล้วสุดท้ายแล้วก็เกิดปัญหาจริงๆ โอ้โห มันเริ่มซับซ้อนเริ่มรุนแรงแล้วนะครับ เรื่องนี้ ทีนี้เรื่องมันมาโป๊ะแตกจริงๆ ตอนที่คุณอุไปเจอเอกสารกองใหญ่มหึมา เอกสารอะไรใช่ไหมครับ อยากรู้อะดิ กรมธรรม์ประกันชีวิต เยอะมาก หลายสิบฉบับเลย เป็นชื่อคุณโต้ง แล้วก็มีชื่อคุณอุเองด้วย อ๋อ เฮ้ย แล้วแม่งมูลค่ารวมกันเท่าไหร่วะ ก่อนนี่แหละครับ รวมๆกันแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ร้อยยี่สิบ ล้าน ใช่แล้ว แต่ที่ช็อกกว่านั้นก็คือ ผู้รับผลประโยชน์หลักๆ นั่นก็คือคุณวัชรี ผู้ใจดีนั่นเอง อ้าว คนที่เขาบอกว่าพยายามจะฆ่าเขา นั่นเหรอครับ ใช่แล้ว แล้วก็ยังมีชื่ออื่นอีก คือคุณกศิลา แถมในกรมธรรม์หลายฉบับนั้น ดันไประบุความสัมพันธ์ของผู้รับผลประโยชน์ว่าภรรยา ใช่ ระบุว่าเป็นภรรยาของคุณโต้ง ทั้งๆที่คุณอุเป็นภรรยาตัวจริง ไอ้โต้งไปมีภรรยาเป็นคุณวัชรี แล้วก็ไปมีภรรยาเป็นคุณกศิลาอีก โอ้โห ควงสามเชียนะไอ้โต้ง เดี๋ยวนะครับ ระบุว่าเป็นภรรยาไอ้โต้ง ทั้งที่คุณวัชรีเนี่ยเป็นญาตินี่นะ แล้วคุณกศิลาอีกคน ใช่แล้วครับ มันแปลกมากๆกับตรงนี้แหละ แล้วมีหลักฐานอื่นอีกไหมใช่ไหม ที่ฝั่งคุณโต้งเขาเชื่อแบบนั้น มีแน่นอน เขาอ้างว่าเจอใบรับรองแพทย์ด้วย เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของคุณโต้งนี่แหละ ที่มันอยู่ในกระเป๋าของคุณวัชรี เออ หลายคนก็บอก เออ ใบรักษาพยาบาล แล้วมันผิดตรงไหนวะ ก็ต้องผิดปกติอะสิ ถึงมาเล่า มันผิดตรงวันที่ในเอกสารนั้น มันเป็นช่วงที่คุณโต้งยังติดคุกอยู่ อ้าว แล้วไปรักษาพยาบาลตอนไหน นั่นน่ะสิ แล้วยังมีเรื่องแชทหลุดออกมาอีก ที่ดูเหมือนเป็นการสั่งให้คนไปฆ่าคุณโต้ง อ้าว แล้วแชทมันหลุดมาได้ยังไง เรื่องของเรื่องอ่ะ ไอ้คุณวัชรีเนี่ย แม่งทะเลาะกับผัวตัวเอง เสร็จแล้วเนี่ย อยากจะเล่าให้ญาติญาติฟังให้เป็นพยานว่าผัวเขาไม่ดียังไง เขาก็แคปภาพที่ผัวเขาเนี่ยด่ากับเขา ส่งไปให้กับคุณอุ เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ผัวเขาเนี่ยเถียงกลับมาบอกว่าเนี่ยเป็นเวรกรรมที่มึงไปสั่งฆ่าไอ้โต้ง และไอ้คุณวัชรีก็แคปภาพนั้นออกมา แล้วคือลืมตัดไอ้ตรงท่อนที่ผัวด่ามาว่าไปสั่งฆ่าคุณโต้ง ส่งไปให้คุณอุ โอ้โห ครบเครื่องครับ คุณอุบอกหลักฐานคาตา สงสัยมานานแล้วคุณอุว่า แต่เรื่องแบบนี้มันต้องฟังความทั้งสองข้าง ต้องฟังฝ่ายคุณวัชรีด้วย ทีนี้แล้วคุณฝั่งคุณวัชรีแล้วก็คุณพิมพันธ์เขาว่ายังไงกันบ้าง โอ้โห ไอ้ฝั่งโน้นแม่งโต้กลับแรงเลยคราวนี้ เขาบอกว่าคุณโต้งกับคุณอุต่างหากที่ฉ้อโกงแล้วก็เป็นมิจฉาชีพ เอากลับตลปัดเลยว่ากู ใช่ครับ แล้วเขาก็บอกต่อด้วยว่าทั้งสองคนนี้แหละติดหนี้เขา ติดหนี้อยู่หลายสิบล้านด้วย คุณวัชรีถึงกับบอกว่าเกินห้าสิบล้านกันเลยทีเดียว โอ้โห ตัวเลขสูงมากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเรื่องกรมธรรม์ล่ะครับ คุณวัชรีเขาอธิบายว่ายังไง อยากรู้อะสิ คุณวัชรีอ้างว่าไอ้ต้องกับไอ้อุนี่แหละ เป็นคนมาขอร้องให้ช่วยทำประกันให้ ฮะ โต้งกับอุมาขอร้องให้ทำประกันเพื่ออะไรวะ คุณวัชรีอ้างว่าเพื่อเป็นหลักประกันหนี้ ให้ใส่ชื่อคุณวัชรีเป็นผู้รับผลประโยชน์ไปเลย อ๋อ หมายถึงว่าโต้งกับอุเนี่ยเป็นอะไรไปคุณวัชรีก็จะได้เงินประกันเนี่ยมาชดใช้หนี้แทนว่าอย่างนั้นเถอะโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ประประมาณนั้นแหละครับแล้วคุณวัชรียังยอมรับด้วยนะครับว่าเป็นคนจ่ายเบี้ยประกันให้เองทั้งหมดเพราะคุณโต้งกับคุณอุไม่มีเงินโอ้ แล้วก็คุณพิมพันธ์ล่ะครับสรุปแล้วคุณพิมพันธ์ก็เป็นทั้งญาติกับโต้งกับอุกับวัชรีและแถมที่สำคัญเป็นนายหน้าขายประกันด้วยแล้วบทบาทของคุณพิมพันธ์นี่เป็นยังไงบ้างอยากรู้อะสิคุณพิมพันธ์ก็ยังยืนยันว่าคุณโต้งคุณอุยินยอมทำกรมธรรม์ทุกอย่างจริงแล้วก็ทำก่อนที่คุณโต้งจะติดคุกซะอีกเออคุณพิมพันธ์นี่ดูเหมือนจะมาพูดสนับสนุนฝั่งคุณวัชรีแต่มีอยู่จุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับคุณพิมพันธ์ปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้เป็นคนแนะนำให้คุณวัชรีระบุตัวเองว่าเป็นภรรยาแต่ไม่ได้ปฏิเสธว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์นะอ้าวตรงนี้ข้อมูลมันขัดแย้งกับคุณวัชรีนะเนี่ยเพราะคุณวัชรีบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณพิมพันธ์เป็นคนแนะนำว่าใส่คำว่าภรรยามันจะได้เข้าใจง่ายพอมันขัดกันอย่างนี้มันก็เลยเป็นปมที่แบบเอ๊ะเอ๊ะตกลงใครพูดจริงกันแน่แล้วใครเป็นคนแนะนำให้ระบุความสัมพันธ์เป็นแบบนั้นใช่ครับการระบุผิดๆแบบนี้มันส่งผลต่อการเคลมประกันได้เลยนะครับคุณพิมพันธ์เป็นนายหน้าค้าประกันน่าจะรู้ดีแน่นอนพอเรื่องเกิดแบบนี้มันจะโยงไปถึงคำถามใหญ่เลยว่ากระบวนการออกกรมธรรม์เยอะแบบนี้โหห้าสิบฉบับมันทำได้ยังไงวะใช่ใช่โดยเฉพาะที่บอกว่าคุณวัชรีก็ภรรยาคุณกศิลาก็ภรรยาเออภรรยาหลายคนอยู่ในกรมธรรม์มันแปลกนะแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้กรมธรรม์น่ะที่อ้างว่าทำตอนที่คุณโต้งยังอยู่ในคุกซึ่งวันที่มันก็ยืนยันได้เอ๊ะหรือว่าช่วงนั้นช่วงโควิดสามารถทำออนไลน์ได้พอฟังไปฟังมามันดูมีช่องโหว่แปลกๆนะเนี่ยใช่แล้วเรื่องราวแบบนี้ช่องโหว่แบบนี้มันชี้ให้เห็นเลยว่าระบบประกันชีวิตระบบประกันภัยโดยเฉพาะการทำกรมธรรม์ออนไลน์การยืนยันตัวตนหรือว่าช่วงในสถานการณ์ไม่ปกติเนี่ยมันอาจจะมีจุดอ่อนเกิดขึ้นก็ได้ใช่แล้วครับถ้าคนมีเจตนาไม่ดีก็อาจจะใช้ช่องว่างแบบนี้หรือวิธีการต่างๆเพื่อจะฉ้อโกงเออจริงนะแบบนี้แหละมันหาทางช่องว่างแล้วตัวละครอย่างคุณกศิลาล่ะตกลงไอ้คนนี้มันเป็นใครกันแน่อันนี้ฟังไปฟังมาแล้วมันยังหาตัวตนหาแรงบันดาลใจไม่ได้เลยนะยังงงๆอยู่ซึ่งมามีชื่อไอ้คนนี้รับผลประโยชน์ได้ยังไงแถมยังระบุว่าเป็นภรรยาด้วยคุณวัชรีเอ่อกับคุณพิมพันธ์ต้องรู้สิแต่คุณวัชรีเองก็ดันบอกออกมาว่าคุณกศิลาก็เป็นมิจฉาชีพเหมือนกันแล้วก็มาหลอกเงินเธอไปด้วย เป็นมิจฉาชีพมาหลอกเงินคุณวัชรี แล้วมาทำกรมธรรม์ที่คุณวัชรีจ่ายตังค์ให้ โอ้ยงงว่ะ แม่งยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก ตกลงใครแม่งอยู่ฝั่งใครกันแน่วะ เออวะ แบบนี้แล้วก็ไอ้เรื่องไทม์ไลน์การออกกรมธรรม์เนี่ยแม่งก็ดูขัดขัดแปลกๆ ขัดกับช่วงเวลาที่คุณโต้งติดคุก อันนี้เป็นปมใหญ่ที่ต้องเคลียร์กัน ใช่แล้วครับ เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่แค่คนทะเลาะกันในครอบครัวธรรมดาแล้ว แต่มันสะท้อนปัญหาที่อาจจะใหญ่กว่านั้น และที่สำคัญระบบประกันภัยอันนี้น่าสังเกตด้วยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่ามีการปลอมแปลงลายมือ ไอ้คนขายประกันเนี่ยพอได้เงินประกันคืนมาประจำปีเนี่ยแทนที่จะเอาไปให้กับเจ้าของกรมธรรม์แม่งแอบต่อประกันเอง แอบเพิ่มประกันเองด้วยซ้ำสรุปแล้วใจกลางของเรื่องนี้ก็คือความขัดแย้งรุนแรงของคนในครอบครัว การไว้วางใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะต้องมีขีดจำกัด เพราะถ้าเมื่อไหร่มีเรื่องเงินก้อนใหญ่มหาศาลเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะวุ่นวายแบบนี้แหละครับ แล้วแถมยังมีข้อกล่าวหาร้ายแรง ทั้งฉ้อโกง ทั้งพยายามฆ่า ต่างฝ่ายต่างชี้หน้าว่า อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนผิด อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนหลอกลวง ใช่แล้วมันทำให้เรากลับมาคิดนะว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัว ความไว้วางใจกันเนี่ย พอมีเงินเยอะๆเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่ มันจะเปลี่ยนใจคนได้ขนาดไหนกันแน่ ใช่แล้วครับ แล้วระบบยางประกันที่เราคิดว่ามันปลอดภัยแน่นอน แล้วมันก็ช่วยเราได้เนี่ย มันกลับกลายเป็นเครื่องมือให้กับคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดได้อย่างง่ายดายขนาดนี้แล้วนะครับ ใช่ เป็นคำถามที่น่าคิดจริงๆ ว่าสุดท้ายแล้วทั้งความสัมพันธ์ ทั้งระบบที่เราเคยเชื่อมั่นแบบนี้ มันจะยังเชื่อน่าเชื่อถือได้สักแค่ไหน เมื่อมีผลประโยชน์มหาศาลเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ แล้วเพื่อนๆ คิดว่าเรื่องราวแบบนี้มันจะต้องแก้ไขยังไง หรือว่าระวังแบบไหน แล้วใครเคยมีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้มาเล่ากันหน่อยนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Hroyrang สตูดิโอสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์นะครับ แล้วอย่าลืมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปทุกคอมเมนต์จะมาแลกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาศักยภาพของประชาชนอย่างพวกเราให้เท่าทันกฎหมายบ้านเมืองให้เท่าทันกฎหมายต่างๆ การใช้ชีวิตประจำวันนะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า